สวัสดีทุกท่านฮะวันนี้ก็อยู่กันกับเกม Resident Evil Resistance นะฮะ อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยได้อัพเกมนี้ก็คือเนี่ยแหละฮะ ตั้งห้องรอนานมากเลย เห็นว่าช่วงนี้ฮะมีอัปเดต Nicholai นะฮะ ก็เข้ามาทดสอบกันนิดนึง แล้วก็เห็นรายละเอียดการปรับ balance นะฮะ rank เริงอะไรเนี่ยเขาเอาออกไปหมดแล้ว ไม่มีผลกับ Equipment Point ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะอ่ะมาแล้วหนึ่งคนฮะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อฮะก็คือหลังตอนนี้ฮะเหมือนมีหน้าที่ปลด skill แต่ไม่มีผลกับ item ที่จะใส่แล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละ คนที่ 2 ก็มาครับ นี่คือผมเล่นในโซนเอเชียนะ ก็คือเซิร์ฟญี่ปุ่น ping ก็อาจจะไม่เยอะมากมาย พอเล่นได้ฮะสำหรับ Survivor และอย่างที่บอกไปฮะเราสามารถย้ายไปโซนยุโรปก็ได้นะ มันหาห้องง่ายก็จริงแต่มันไม่สนุกเลย ช่วงนี้คนก็เข้ามาลอง Nicholai กันค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ต้องทำใจ คนยิ่งเล่นน้อยอยู่แล้ว ก็มาแย่งกันเล่น Mastermind อีกนะฮะ <laughs> 10 นาทีแล้วฮะยังไม่ได้ห้องเลยครับ ไปดูกันฮะว่าได้ห้องตอนนาทีเท่าไหร่นะ มาสักทีฮะคนที่ 5 ครับเนี่ยฮะค่าเฉลี่ยในการหาห้องของผมก็ประมาณ 10 นาที โดยรวมฮะถือว่ารอจนง่วงเลยนะฮะอ่ะมาเล่นกันเถอะ Nicholai ฮะ rank หนึ่งเลยครับแบบ เพิ่งเกิดเลยเพิ่งมาเล่นครั้งแรกด้วยนะฮะก็ใส่ item มานิดหน่อยแล้ว Nicholai นี่ก็จะเป็นพวกสายปืนอะประมาณว่ายิงทีฮะ Survivor ก็จะติด tracker ไปทำให้เรายิงแรงขึ้นนะแล้วก็ลดค่า cost ของพวกปืนฮะส่วน item ฮะเนี่ยฮะใน patch ใหม่ก็ค่อนข้างดีเลยคือ rank หนึ่งแต่สามารถใส่ item ได้เลยนะฮะ20 แต้มเลือกเอาว่าจะใส่อะไรผมชอบตรงนี้แหละฮะก็คือเหมือนกับตอนนี้ rank ตัวเลขไม่ค่อยสำคัญละและแต้มทุกคนฮะจะเท่ากัน Survivor ก็มีแค่ 20 แต้มนะ Mastermind ก็ 20 แต้มคือเหมือนกับตอนนี้ทุกคนเสมอภาคกัน ซึ่งตามปกติเนี่ยเราจะต้องอัพเลเวลก่อนแต้มที่เราใส่ item เนี่ยมันก็ถึงจะใส่ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ก็เหมาะสำหรับคนเล่นใหม่คนเล่นใหม่มาเล่นก็เล่นได้ละไม่มีแล้วฮะ Mastermind มัธยมประถมอะไรไม่มีแล้วนะฮะอาจจะต่างกันนิดหน่อยสำหรับ rank หนึ่งก็คือเล่นได้ค่อนข้างจำกัดสายนะฮะอย่างเช่น Nicholai เนี่ยเปิดมามันเป็นสายปืนฮะแต่พอเราเล่นไป rank สูงๆเท่าที่ดู skill แล้วนะเราสามารถ
I always fulfill contracts. You are always good as dead.
ดิ้วไปทางซอมบี้ได้เหมือนกันคล้ายๆกับลุงสเปนเซอร์ฮะที่แรกๆเนี่ยจะเป็นสายปืนหลังๆก็จะเป็นสายซอมบี้ฮะก็ลุงสเปนเซอร์มีดีตรงที่ลด cooldown นะค่า cost ก็หา ง่ายนะฮะใส่ซอมบี้มาสแปมได้เรื่อยๆอ่ะแล้วตอนนี้ฮะใน
You cannot run away so easily.
deck ผมก็จัดมาแต่ปืนฮะมันก็จะลดค่า cost ปืนอย่างที่เห็นฮะใน map ที่เซตไว้ครับผมมีแค่ Licker ตัวเดียวนะฮะใน
Stand still, and I
ห้องทางขวาล่างตรงนี้
end the pain for you.
ก็ใช้การ์ดเล่นฮะอยากจะรีการ์ดครับเนี่ยฮะได้มาแล้วเป็นป้อมปืนนะฮะเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกล้องด้านหน้าฮะดูเหมือนว่าจิวก็เข้ามาแล้วนะโอเคฮะปิดประตูขังมี เข็มที่ยึดไว้อยู่เรียบร้อยฮะ
That was too easy.
ป้อมปืนของเรายังไม่ยิงเรามีปืนเองเหมือนกันฮะยิงซ้ำเข้าไปเลยฮะเนี่ยฮะติด
Do not be pleased with yourself.
tracker แล้วก็ตายเร็วขึ้นนะฮะล่วงไปดึงแล้วฮะตอนนี้จะมีใครมาช่วยไหมเอ่ย
Stop resisting!
machine gun ผมเหลืออยู่ 30 นัดนะฮะซึ่งถ้าเขาเล่นกับเพื่อนก็คงบอกเพื่อนแหละไม่ต้องเปิดประตูนะรอยิงอยู่อย่างเงี้ย โอเคฮะ คงต้องปล่อยไป แล้วเดี๋ยวมาเปิดแบบกันฮะ โอเคฮะ มีซามูเอลฮะ เข้ามาครับ มาฮะ High Caliber ฮะ ปิดประตูขังก่อนสำหรับแซมนะฮะ แซมไม่ค่อยซื้อปืนนะ ก็มีแต่อาวุธตีระยะใกล้ฮะ ก็ได้เปรียบอยู่เวลาเจอกับแซม แล้วรู้สึกว่าป้อมปืนของเราตรงนั้นฮะ ก็ยังไม่หมดนะ เขาก็พยายามเดินไปเดินมาฮะ จะพยายามชุบจิวแต่ก็เรียบร้อยฮะ ได้มา1ศพ โอเคฮะ พอใจ มีซอมบี้คานอยู่ฮะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ช่วยอะไรฮะ ตอนนี้ก็ไปห้องนู้นดีกว่าฮะ ตรงนี้แซมได้กุญแจมาละถ่วงเวลาได้เยอะอยู่นะฮะฆ่าได้1ก็โอเคละ ห้องนี้ฮะมี key อยู่2ดอกครับ แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่มาเอาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรฮะ อาจจะติด Licker ที่เราวางไว้ในห้องนี้หรือเปล่าฮะโอเคครับไม่เป็นไรฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเซตกับดักอะไรไว้ให้เรียบร้อยฮะ และเดี๋ยวผมรอประตูจะปิดประตูเนี่ย ยังคง cooldown อยู่ฮะ โอเคฮะ ได้ล็อกแล้ว การ์ดของผมนี่อาจจะไม่ได้ดูดีนักนะ เพราะว่าครั้งแรกเลยมาเล่นนะฮะ จัดแบบเดาๆเอาว่าควรจะเป็นอย่างนี้ แล้วยังไงฮะ หน้าห้องนี้ยังไงครับ ไม่เข้ามาเหรอฮะ โอเคฮะ ออกก็ได้ครับ ผมว่าผมจะไปเซตป้อมปืนก่อน ป้อมปืนตรงนี้ฮะกระบอกหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกล้องเดิมฮะ กล้องเดิมอยู่ไหน อยู่นี่ มีกันกล้องอยู่ฮะ เดี๋ยวกันกล้องก่อน แล้ว ก็ High Caliber พร้อมแล้ว
You have a key.
ฮะตอนนี้
I doubt you will live a minute.
ก็จัดไปเลยนะฮะ กล้อง2ตัวยิงกันและก็ติดไป2คนฮะ ล้มไปอีกหนึ่งฮะจิลล้มรอบที่2แล้วเราอะแจนโย ลี่ก็พยายาม
You can move to the more dangerous toys now.
มา hack ครับผมกลับไปห้องนี้ ก่อน แล้วก็มีกระสุนที่เอาไว้ยึด survivor นะฮะ เรียบร้อยฮะ ขัดจังหวะการชุบไว้ได้ แต่ก็มีแจนโยลี่อยู่ฮะ
This is the best you can do.
น่า จะโดนยิงกล้องแล้วตอนนี้ฮะ แต่เดี๋ยวเรายิงเขาก่อนนะ โอ้โหเนี่ยฮะ ยิงไม่ได้ละ ผมออกดีกว่าฮะ เดี๋ยวไปเล่นกันข้างหน้าฮะ ข้างในก็ปล่อยให้เขาเก็บ key ไปนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวปิดประตูก่อน แล้ว ก็มี
You cannot run away so easily.
ป้อมปืนฮะ ล็อกประตูไปแล้วฮะ แต่ขั้นหนึ่งฮะอาจจะแตกง่ายเดี๋ยวผมมาเซตดักหน้าตรงนี้ดี กว่าหยิบมาเป็นซอมบี้นอนฮะ
When you die,
ข้อดีคือมัน
perhaps you will become weapon too.
ฟรีฮะแล้วก็จับขา survivor ไว้ด้วยนะ แต่ก็ไม่ทันแล้วฮะว่าจะไปปิดไฟฮะ เดี๋ยวเราไปดักข้างหน้ากันดีกว่า อ้าวมีคนติดซอมบี้โดนกัดไป 15 วิ เรียบร้อยฮะตรงนี้ก็
You do not stand a chance.
เป็นทางออกของเขาฮะ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน แล้วก็มีปืน machine gun อยู่ฮะ ถ้าเขากระแทกมาเราก็จะจัดกันเลย แล้วก็เขามี tracker ฮะ อาจจะล้มง่ายหน่อยฮะ เห็นกันหมดเลยฮะ4คนที่เรียบร้อยฮะ จิวก็ล้มไปอีกรอบหนึ่งครับ ซามูเอลฮะยังไงฮะใกล้ตายแล้วครับ เรียบร้อยไป2คนโอเคฮะ น่าจะหมดเวลาละ เปิดแฟลชให้ครั้ง สุดท้ายฮะ
First I take your sight,
แล้วก็ชนะไปฮะใน area 1
then I take your life.
บอกเลยว่าหาห้องตั้งนานได้เล่นแค่นี้แหละฮะ <laughs> แต่ ถ้ามันไม่รีบจบอ่ะเขา
What else could have been expected from setting children against me?
ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ฮะ และ Nicholai เนี่ยบอกเลยว่าพอไป area ที่ 3 นะ หยุดไม่อยู่ฮะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเน้นซอมบี้นะ และส่วนมากกล้องที่ Biocore เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัว พอกล้องนั้นพังฮะทุกอย่างก็จบฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นฮะผม rank 1แต่ก็สู้กับ survivor rank สูงๆได้นะ เพราะว่าตอนนี้ rank มันไม่สำคัญแล้วฮะ อาจจะมีผลกับ skill กับสายที่เราเล่นนิดหน่อย แต่สายพื้นฐานเนี่ยก็พอเล่นได้นะฮะแค่มี item อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบดีกว่า บอกเลยว่า 10 นาทีในการรอห้องเนี่ยคือขั้นต่ำนะฮะผมเคยรอสูงสุดก็คือครึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้เล่นแค่นั้นแหละฮะหลังๆคลิป Resident Evil ก็เลยไม่ค่อยปล่อยมานะเพราะว่าขี้เกียจนั่งรอห้องอ่ะเกมสนุกดีนะผมชอบยิ่งปรับมาตอนนี้ฮะแรงทุกอย่างเหมือนกับเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าเล่นมากกว่าเดิมฮะแต่ยอดผู้เล่นตอนแอป patch ใหม่ฮะก็เพิ่มมา 200-300 ไม่เยอะมากซึ่งเกมนี้นิยมเล่นมากสุดฮะในยุโรปเป็น mastermind หาห้องแบบไม่เกิน5 นาทีก็เจออะแล้วรอบนี้ฮะก็เล่นเหมือนรอบที่แล้วเลยฮะผมจะเน้นเป็นกล้องที่แบบว่าพังยากหน่อยแล้วก็ใส่ damage มานิดนึงนะฮะเพราะว่ากล้องสำคัญสำหรับเรามากเลย ช่วงนี้แจนยูรี่ก็จะคึกคักหน่อยเพราะดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเดียวนะที่แก้ทาง Nicholai ได้ค่อนข้างดีมากที่สุดนะฮะไหนจะ hack ไหนจะเพิ่มค่า cost ส่วน survivor ตัวอื่นฮะก็อาจจะเอา item มาทำให้ยิงกล้องแรงขึ้นก็ได้ โอเคครับมาเริ่มกันฮะ เปิดมารอบแรกนี่
Looking at you all.
item สำคัญสำหรับ Nicholai คือป้อมปืนนะแล้วก็พวกอะไรที่มันสามารถหยุดให้เขาไม่เดินได้เนี่ยอย่างกับดักฮะล็อกขาอะไรเงี้ยก็พยายามจะตั้งไว้ในมุมอับนะฮะตรงนี้มีสวิตช์ไฟอยู่เดี๋ยวปิดไฟได้ โอเคครับดูเหมือนว่าจะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเล่นกล้องนี้นะกล้องนั้นมันพังง่ายอ่ะมันอยู่ใกล้ survivor อยู่ตรงนี้ไกลหน่อยฮะแต่เราก็เล็งยิงได้นะฮะแล้วก็ถ้าเขาวิ่งผ่านก็มี Licker อยู่แล้วก็มีกับดักเอามาล็อกข้อเท้าได้นะฮะอ่ะและมาแล้วครับตอนนี้ก็ยิงตอดเวลาไปฮะลบไป21วิเลยอ่ะนะฮะแล้วแจนโยลี่ก็มา hack กล้องครับเรียบร้อยไปฮะเสียเวลาไปด้วย Licker ของเราก็ทำงานแล้วฮะเดี๋ยวเอาซอมบี้มาวางไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งนะฮะ
That was too easy.
ไม่มีไอ้นี่เลยป้อมปืน Licker ของ เราก็น่าจะไม่รอดฮะโอ้โหโดนบวกมา15วิอ่ะมายิงตอดกันต่อฮะแจนยูรี่พยายามจะยิงนะไทโลนเข้าไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาแจนยูรี่ก่อนเขาก็มายิงกล้องนะแต่กล้องเราก็ค่อนข้างหนาฮะยังไงฮะยังไงฮะกระสุนลูกสุดท้ายแล้วฮะอ้าวเรียบร้อยครับแบบนี้ล้มไปหนึ่งฮะแจนยูรี่ฮะ
Do not be pleased with yourself.
cooldown ฮะน่าเสียดายจะปิดประตูล็อกสักหน่อยอ้าวไทโลนมาฮะ ไปพังฮะกล้องเราครับตอนนี้เดี๋ยวเอากระสุนล็อกไปก่อนทีหนึ่งฮะถ่วงเวลาไปแล้วกล้องนี้ก็มีนะฮะมาฮะมาจัดกันต่อฮะเป็นป้อมปืนนะปล่อยให้มันยิงไปเองฮะตรงนี้ก็โอ้โหไม่มีอะไรเลยมีป้อมปืนอีกอันหนึ่งผมว่าจัดไปเลยฮะปล่อยให้มันยิง auto นะ2กระบอกฮะและด้านในนี่ฮะมีกุญแจอ่ะล้มไปหนึ่งฮะไทโลน Licker ของเราก็ออกล่าแล้วฮะเดี๋ยวมาดักทางออกกันหน่อยฮะตรงนี้เดี๋ยวขังวาเลรี่ฮะแล้วปืนก็มาแล้วด้วยนะโอเคฮะจัดไปเลยยิงไม่โดนต้องเอาให้ล้มฮะอีกทีนึง โดนนัดเดียวเองเหรอโอ้โหอะไรวะอ่ะยังไงฮะไทโลนโดนซอมบี้กัดไปฮะและกระสุนเราก็หมดแล้วฮะมากล้องนี้ต่อมีป้อมปืนอยู่อีกใบหนึ่งนะฮะจัดไปฮะและ Licker ของเราดูเหมือนว่าตัวติดนะฮะน่าเสียดายฮะใน deck ผมก็มีแค่ซอมบี้นอนนะฮะไม่ได้เน้นซอมบี้เท่าไหร่เน้นเป็นปืนยิงอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวขังไทโลนฮะไทโลนถีบประตูไปก็โดนยิงฮะมีป้อมปืนเรายิงฟรีไปและด้านในดูเหมือนว่าไป2คนแล้วนะฮะกุญแจก็เหลืออยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็มี Licker ที่ตัวติดอ่ะปิดไฟกันหน่อยมีซอมบี้นอนอยู่ตัวหนึ่งและเขาก็เห็นแล้วฮะไม่ทันแล้วฮะอ่ะปืนยิงต่อเวลากันหน่อย มุมไม่ค่อยดีเลยตรงนี้ฮะเสามันบังฮะแล้วก็ยิงไม่โดนฮะไกลเกินฮะเรียบร้อยครับวาเลรี่ล่วงไปแล้วแต่มีเพื่อนอยู่3คนฮะน่าจะชุบกันได้ฮะแจนยูรี่นี่ยังไงครับเรียบร้อยฮะโดนจับไปดูเหมือนว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวเอาแจนยูรี่แล้วกันนะฮะระยะไกลฮะยิงไป2นัดอีกนัดหนึ่งไม่โดนอีกนัดหนึ่งโอ้โหไม่โดนวาเลรี่ก็ลุกมาแล้วฮะมุมไม่สวยฮะยิงขัดไม่ได้เขาเล่นกันเป็นทีมแบบนี้ฮะก็สู้ยากละถ้าไม่มี item ที่เป็นเข็มจับแบบหมู่เนี่ยสู้ไม่ได้ฮะและค่าคอร์สก็ขึ้นแบบนี้ดูเหมือนว่าจะจบไว้แค่นี้ฮะ เวลาใน area 1ก็ค่อนข้างดีอยู่นะฮะบวกมาเป็น3นาทีครึ่งจะเห็นว่า Nicholai เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเก่งต้นเกมนะแล้วแบบที่ผมเซตไว้ฮะก็เซต Licker ไว้หน้าห้องเนี่ยฮะ2ตัวเลยข้างล่างนี่ก็มีกับดักรอมีซอมบี้นอนฮะมาดักจับคนวิ่งดีนะอ่ะเดี๋ยวดูกันฮะว่าเขาจะเล่นยังไง เนเมซิสของเราก็มาแล้วฮะตอนนี้เขาก็น่าจะเปิดประตูมาแล้วครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เห็น Licker ผมรอจับอยู่ฮะแล้วก็ปิดประตูก่อนฮะอยากให้ออกมากันเยอะๆแล้วเมื่อกี้เขาแฟดมาฮะน่าจะเตรียมวิ่งฮะโอเคฮะจับได้1ฮะ Licker แล้วก็ตายไปเรียกเนเมซิสมาเลยดีกว่าจังหวะนี้ ulti เนเมซิสนี่ใช้ปืนใหญ่นะฮะบาซูก้าซึ่งแรงมากๆเลยแต่พอกดแล้วฮะเราจะยืนนิ่งทำอะไรไม่ได้ฮะตอนนี้ผมก็เลยต้องต่อยก่อนเอาให้ล้มสักคนนะฮะเรียบร้อยฮะวาเลรี่และนี่ก็เป็นอีกท่าหนึ่งของเนเมซิสฮะโจมตีแบบรอบๆพื้นที่นะมีเซอร์กี่คนก็ตายหมดฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวพยายามจะเฝ้าวาเลรี่ฮะไม่ให้ใครมาชุบนะฮะถ้าเราเดินไปไทโลนก็จะมาชุบนะแล้วถ้าเราเดินไปหาไทโลนฮะอีก2คนที่อยู่ในห้องก็จะออกมาชุบเหมือนกันนะฮะ Licker ของเราก็ไล่ตามไทโลนอยู่ฮะผมว่าวอลเลรี่นี่น่าจะได้เวลาใกล้จะตายแล้วแหละอีก2คนก็ยังอยู่ในห้องนะฮะยังไม่ออกมาแล้วก็ดูเหมือนว่ามีการขยับมาแล้วฮะโอเคไปด้านหลังกันดีกว่าโอ้โหสเปรย์ฉีดมาฮะบาซูก้าฮะรอยิงวอลเลรี่ฮะลุกขึ้นมาโอ้โหอมตะซะอย่างนั้นแล้วเมื่อกี้เราก็ดูเหมือนว่าจะโดนระเบิดด้วยนะทำให้ stun ไปชั่วคราวฮะแล้วเวลาก็หมดแล้วฮะโอ้ยพลาดเลยฮะ7วิฮะทำอะไรไม่ได้นะเนเมซิสนี่มันวิ่งได้นะฮะแต่ก็วิ่งไปหาไทโลนไม่ทันแล้วฮะ3วิสุดท้ายเรียบร้อยไปวิ่งเร็วเหมือนกันนะ ไทโลนก็ดูเหมือนว่าจะได้ key มาแล้วนะฮะตัวก็ม่วงๆฮะติดพิษไปนิดหน่อยมาตรงนี้กันดีกว่ามีกับดักอยู่อันนึงฮะวางไว้ทันเห็นหรือเปล่าเอาไปตรงนู้นเฉยเลยไปฮะตามเขาไปฮะตรงนี้ก็ไม่มีซอมบี้นะเขาก็จะเก็บเวลาอะไรไม่ได้ผมมีกันกล้องอยู่แล้วก็มี high caliber ฮะแต่ไม่รีบฮะเดี๋ยวรอให้เขาเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้กันกล้องและ Nicholai เนี่ยมันมี item ที่แบบว่าทำให้ track เนี่ยฮะเห็นทุกคนเลยเขาก็เข้ามาแล้วนะฮะผมมีกันกล้องรอไว้ก่อนแน่นอนฮะเขามาเขาก็จะยิงกล้องนะกันไว้ก่อนอย่าเพิ่งพัง high caliber พร้อมฮะซึ่งน่าจะเล่นกันด้วยกันแหละผมเลยไม่รอนะปกติเนี่ยก็อาจจะรอให้เขาสแกนเป็นเป้านิ่งก่อนเขายิงนะฮะตรงนี้ก็ยิงเลยแล้วก็ล่วงไปครับโอเคเบกก้ายังไงฮะเบกก้าต่อเลยไหมโอ้โหกระสุนหมดย้ายดีกว่าฮะมาเล่นกันหน้าห้องฮะตรงนี้มีปืนอยู่เป็นป้อมปืนฮะปล่อยมันยิงไป auto และด้านในแน่นอนฮะกล้องพังผมว่าผมวางป้อมปืนอีกอันดีกว่าฮะกล้องนี้ฮะล็อกประตูกันก่อนไทโลนก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีคนช่วยนะแล้วก็ วอลเลอรี่ฮะดูเหมือนว่าจะยิงกล้องรัวๆฮะซ่อมไม่ขึ้นเลยโอเคครับได้แจนมาอีกหนึ่งคนฮะกล้องตัวนี้ลูกกระสุนหมดยังฮะยังเหลืออีกนัดหนึ่งฮะเรียบร้อยฮะกระสุนหมดละโอเคฮะเรามี machine gun ฮะต่อเนื่องกันดีกว่าไหมจัดเลยดีกว่าเห็นแขนเล็กๆนั่นยิงไม่โดนแล้วก็เรียบร้อยฮะเบก้าได้อยู่วอลเลอรี่พยายามชุบอะโอ้โหทำไมยิงไม่โดนเลยอ่ะโอเคฮะได้ขัดมาแล้วฮะฝั่งเขาก็ได้สแกนมานะโอเคแลกกันไปแน่นอนฮะจังหวะนี้แจนโจลี่น่าจะได้ลุกครับและฝั่งเรานี่ไม่มีอะไรเล่นเลยฮะผมต้องไปรีการ์ดก่อนอีตอนอยากได้เข็มจับนี่ไม่โผล่มาเลยนะยืนกันเป็นกลุ่มแบบนี้ฮะมุมมันสวยมากเลยแล้วก็โผล่มาแล้วฮะโอเคเดี๋ยวรอจังหวะจับฮะมาแล้วครับไทโรนมีคีนะฮะเดินนำมาก่อนจับไปโอ้โหโดนแค่ตัวเดียวเองและได้ไทโรนมาได้อยู่นะฮะถ้าได้ยิงแต่ก็แจนโจลี่ฮะแฮกกล้องแล้วเนี่ยฮะเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ Nicholai ได้ค่อนข้างดีนะฮะมาต่อกันที่เครื่องนี้ครับตรงนี้เรามีแค่กับดักล็อกขาแล้วก็ซอมบี้นอนนะฮะโอเคไม่ได้ทำอะไรละเดี๋ยวผมจะพยายามวางซอมบี้นอนฮะมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันว่ามุมมันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปแล้วกันฮะยังไงกล้องมันก็ไม่ได้อยู่ละโอ้โหอยู่โคตรไกลเลยจับไม่ได้ จบ ตอนนี้ก็เหลือเครื่องสแกนเครื่องสุดท้ายฮะอยู่ตรงนี้เลยโคตรจะใกล้ทางออกอะทางออกอยู่ข้างหน้านี่เองฮะเดี๋ยวหาการ์ดจับก่อนฮะแต่ก็ไม่โผล่มาเลยการ์ดจับมีเนเมซิสฮะอ่ะเดี๋ยวผมเก็บแต้มไว้สัก5แต้มแล้วกันนะเอากันกล้องกับ machine gun และ zombie supply เราก็ชอบไปแจกของนะเรียบร้อยฮะเสียไปอีก30วิ โอเคครับเขามาแล้วฮะเรามีกันกล้องอยู่นะแล้วก็แน่นอนฮะโดนแฮ็กโอเคกันกล้องไปก่อน machine gun พร้อมฮะเรียบร้อยไหม ใจร้อนไปนิดหนึ่งฮะผมน่าจะรอให้เขาเข้าไปตรงนู้นก่อนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วฮะโดนแฮ็กโดนยิงกล้องพังเรียบร้อยฮะเนเมซิสมาลูกเราจะขัดกันครั้งสุดท้ายนะมาไม่ให้สแกน ทันไม่เอ่ยทันไม่เอ่ยเปิดโจมตีไปล่วงไปฮะแล้วก็โดนด้านหลังยิงมาโอเคฮะไม่เป็นไรฮะจัดกันต่อฮะไทโลมีกุญแจฮะเอาให้ล้มฮะมีปั๊บเราก็ตีเบาลงนิดหน่อยนะฮะเอาให้ล้มได้ไหมอีกนิดนึงเลือดแดงแล้วโอ้โหไกลเกินมาฮะเดี๋ยว stun survivor กันนิดนึงนะฮะเรียบร้อยแล้วก็วิ่งได้ด้วยนะครับไปฮะโอ้โหไม่โดนฮะต่อยเร็วไปนิดนึงเอาตรงนี้ละกันเรียบร้อยฮะล้มไปไทโลนยังไงฮะเบก้าพยายามใช้ spray heal หรือว่ายังไงฮะเดี๋ยวเอาเบก้าก่อนไหมไปซะแล้วฮะจังหวะนี้บาซูก้าก็ยิงไม่โดนฮะโจมตีก็ไม่โดนเดี๋ยวเราเฝ้าศพกันดีกว่าเป็นฆาตกรสายเฝ้านะ <laughs> ดูจาก map แล้วนะน่าจะพอเดินล่าได้อยู่นะฮะเบก้าอยู่ใกล้สุดนะฮะวอลเลรี่ก็พยายามจะเดินมาจะชุบไทโลนนะฮะเบก้าก็ใกล้ล่วงแล้วโอ้โหหมัดสุดท้ายไม่โดนแล้วเขาก็ฮิวเต็มแล้วฮะ stun ก่อนไม่ทันแล้วฮะฝั่งเขานี่ลุกขึ้นมาแล้วบาซูก้าแล้วกันฮะจังหวะนี้ฮะไทโลนฮะ HP ก็กลับมาเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนี้ฮะเวลาเราหมดแล้วครับเรียบร้อยฮะ ที่แค่แบบนี้ผมว่าน่าจะขัดไม่ได้ฮะลองดูกันฮะป้อมปืนฮะแจนโจลี่นี่ก็เพิ่มค่า cost แล้วนะฮะไทโลนก็ยังไม่ได้สแกนนะเดี๋ยวเอาเข็มล็อกขาฮะ เอ้าไม่ใช่ฮะอันนี้ป้อมปืนกดผิดพลาดเลยฮะเมื่อกี้อยู่กันเป็นกลุ่มฮะถ้าล็อกขาได้นี่แบบโดนแน่ๆและตอนนี้ฮะกล้อง2กล้องนี่พังหมดแล้วฮะทำอะไรไม่ได้ละจบ area นี้ฮะ นาทีสุดท้ายฮะแล้วก็เด้งมาเป็นเกือบ3นาทีฮะผมว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่แต่ปัญหาก็คือ Biocore ฮะแต่ละห้องในนี้เนี่ยมันมีกล้องแค่ตัวเดียวซึ่งกันยากมากๆเลยเบ
You should be dead by now.
กก้าก็มี กระสุนแบบไม่จำกัดนะฮะแล้วก็ damage แรงด้วย มาลองดูฮะหน้าห้องนี้ก็มี Licker อยู่
I trying to not be happy with this.
2-3 ตัวผมจะพยายามวางกับดักไว้รอบๆนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับดูเหมือนว่าฝั่งเขาก็เริ่มจะออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ Licker ของเราก็เรียบร้อยไปฮะกล้องหน้าประตูตรงนั้นก็วางป้อมปืนไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาเซตตรงนี้แต่ก็เด็กไม่เต็มใจเลยฮะและกล้องมันมีแค่ตัวเดียวอ่ะผมจะวางป้อมปืนแบบดักพื้นที่อะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะแต่โซนก็จะมีแค่กล้องตัวเดียวยกเว้นตรงทางออกฮะมี2ตัวพังแล้วก็จบนะสำหรับที่อื่นๆอย่างที่บอกฮะ Nicholai นี่เป็นตัวที่ไม่ได้เน้นซอมบี้นะแล้วมันก็จะเล่นยากเพราะด่านที่กล้องน้อยๆแบบนี้ฮะซอมบี้ของเราจะมีประโยชน์มากเลยฮะและตอนนี้ฮะก็เดินมาแล้วเนาะมีกันกล้องอยู่มีป้อมปืนอยู่ฮะแต่ก็ไม่รู้จะวางตรงไหนอ่ะเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ ก็ปล่อยให้ป้อมปืนยิงไปนะฮะเดี๋ยวเรามาเข้าข้างในกันมีกันกล้องอยู่ฮะรอยิงอยู่และแจนยูรี่ฮะก็ดูเหมือนว่าจะแฮกกล้องนั้นไปแล้วนะฮะโอเคฮะกล้องนี้น่าจะโดนถล่มยิงแน่นอนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมากันกล้องกันก่อนฮะแล้วมี machine gun ฮะรอยิงเลยฮะยิงตลอดเวลาไปและเนี่ยฮะพอไม่มีซอมบี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ฮะฝั่งเขาก็รอเวลาฮะให้กันกล้องเราหมดแล้วก็จะพังกล้องเรานะเรียบร้อยฮะหมดแล้วครับแล้วก็กล้องพังแน่นอนฮะจังหวะนี้เดี๋ยวผมถอนตัวเลขเนเมซิสก่อนดีกว่าเนเมซิสลงโอ้โหไม่ทันฮะ แน่นอนครับ Biocore ตรงนี้พังไปแน่นอนฮะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละพังหรือว่าเราจะเรียกตรงนี้ดีโอเคฮะไม่ทันละเลิก
Small problem. Keep trying, but I stop you soon, eh?
กันนี่ฮะสายกล้องมันก็จะเสียเปรียบตรงนี้แหละมันจะเก่งแค่ area 1 area 2นะ เดี๋ยวมาถ่วงเวลาสะพานตรงนี้กันดีกว่าฮะกดให้เขาไปกดมาใหม่นะโอเคฮะเขายังข้ามฟากไม่ได้นะอยากมาก็ต้องเดินอ้อมครับน่าจะพอถ่วงเวลาได้สัก 10-20 วิอ่ะโอเคฮะสะพานสุดแล้วครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมากดใหม่นะผมมีเข็มแบบล็อกขาไว้อยู่เดี๋ยวเราจะรอจังหวะฮะให้สะพานขึ้นมาสุดแล้วก็กลับไปที่กล้องใกล้ๆเขาฮะยิงเข็มกัน เนี่ยฮะเขาก็จะเดินไม่ได้นะและเราก็กด สะพานฮะกดสะพานใหม่ก็เรียบร้อยฮะเอามาถ่วงเวลาตรงนี้แหละฮะแล้วก็เบก้าฮะเข้าไปได้คนเดียววอลเลรี่นี่ยังไงฮะโดนยิงไม่เอ่ยไม่ได้ละค่าคอร์สเยอะใช้ก็ไม่คุ้มฮะผมว่าไปนี่ดีกว่าฮะแจนยูรี่นี่กำลังมาแล้วก็ไม่มีอะไรล็อกขาเลยฮะน่าเสียดายฮะ
Now I shall end this!
Bust that thing down.
ซึ่งเขาก็เข้ามาแล้วนะเราก็ทำอะไรไม่ได้ฮะค่าคอร์สก็เยอะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็โดนแฮ็กฮะโอเคครับเดี๋ยวหนีก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับแจนยูรี่กันขอเวลาซ่อมกล้องแป๊บ ได้ยินเสียงฮะเหมือนว่าเพื่อนเขาก็จะมาแล้วนะตรงนี้ฮะมี High Caliber อยู่ฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นเลเซอร์ฮะยิงไม่ได้ฮะโอเคฮะเลิกกันครับรอเนเมซิสดีกว่าก่อนอื่นเลยฮะกด tag ไปก่อนฮะเวลาโดน damage จะได้แรงๆหน่อยนะแจนยูรี่ก็พยายามยิงกล้องนะลงมาฮะเนเมซิส วงแตกกันเลยทีเดียวฮะเดี๋ยว stun ก่อนฮะแล้วเดี๋ยววิ่งตามแต่ถ้าอยู่ใกล้กันแบบนี้ผมว่า skill หมู่นี่อ้าวไม่โดนจริงๆมันก็ไม่ไกลนะหรือว่ามันเลยห้องฮะไม่แน่ใจกับ skill นี้เหมือนกันเดี๋ยวเอาไทโลแล้วกันฮะหน้าห้องนี้เลยฮะต่อยกันเลยบอกเลยว่าเล่นเกมประตูกับเนเมซิสไม่ได้นะฮะแล้วก็เรียบร้อยฮะไทโลล้มไปหนึ่งฮะเดี๋ยวปิดประตูกันก่อนฮะยังไงฮะวาเลรี่ไปฮะโจมตีระยะไกลโดนไปหนึ่งทีฮะเดี๋ยวเฝ้าศพก่อนเบก้าอยู่ตรงนั้นฮะรอชุบแน่นอนผมว่าเดี๋ยวผมเดินไปหาเบก้าก่อนดีกว่าฮะเบก้านี่สะพานใช่ไหมชอบสะพานใช่ไหมขังไปเลยไปกดสะพานฮะให้สะพานมันแบบว่าลงไปด้านล่างนะและยังไงฮะวาเลรี่ฮะไม่ให้ชุบนะฮะเมื่อกี้เกือบได้วางเสาฮิลแล้วฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยไปฮะล้มไปอีกคนหนึ่งข้างหน้าของเราก็มีแจนโยลี่นะไม่ถึงแน่นอนฮะเบก้าก็ติดสะพานฮะเวลาหมดแล้วฮะรอบนี้ฮะชนะไปครับติดลบขนาดนี้ฮะน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ
Why do they pay me? A kitten.
โดยรวมนะฮะผมก็ยังชอบแดเนียลอยู่ดี <laughs> ชอบเล่นสายแบบควบคุมซอมบี้แล้วตีแบบไม่ knockback อ่ะรู้สึกว่าได้อารมณ์มากกว่าฮะอันนี้เหมือนกับเน้นควบคุมกล้องนะฮะแต่ก็ถ้า rank สูงก็อาจจะเปลี่ยนไปสายซอมบี้ได้เหมือนกันอ่ะเอาละครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับ Resident Evil นะฮะอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะขี้เกียจรอห้องฮะรอนานมากๆเลยแต่ละห้องเอาเป็นว่านานๆก็จะลงทีแล้วกันนะฮะอาจจะไม่ได้ลงทีเหมือนแต่ก่อนหาห้องแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้แบบ10นาที20นาทีบางทีก็ครึ่งชั่วโมงยอมฮะยอมแพ้ฮะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ